คุณรินรดา อาการทางจิต เกิดมาจากการใช้สารเสพติด บำบัดมาแล้ว1 ปีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
มีความสุขดีค่ะ
อาการที่มีดีขึ้นบ้างหรือยังครับ
ดีขึ้นมากแล้วค่ะ ไปไหนมาไหนก็มีความสุขดีค่ะ อะไรที่กระทบจิตใจก็ลืมไปบ้างแล้วค่ะ
แหมตกใจเลยนะครับเนี่ย เห็นคุณดีขึ้นขนาดนี้ อีกหน่อยก็คงหายแล้วล่ะครับ
ค่ะหมอ
ต่อจากนี้ผมจะขอบันทึกข้อมูลหน่อยนะครับ จะเป็นการบันทึกวิดีโอ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ชื่อเตยค่ะ ตินดาจสมฤทธิ์ อายุ 21 ปีค่ะ ครอบครัวเรามีน้องสาวอีกหนึ่งคนค่ะ เป็นน้องคนละพ่อ เราไปไหนเราก็ไปด้วยกันตลอดเลยค่ะ น้องชื่อพิชชาพรจำปาทองค่ะ ถึงเราจะเป็นพี่น้องกันคนละพ่อแต่ว่าเราก็รักกันดีนะคะ ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดเลยค่ะ น้องเป็นคนน่ารักค่ะ ยิ้มเก่ง แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอเลย
ถ้าถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงมากๆเลยค่ะ อยากเจอน้องมากๆ อยากกอดน้องอีกครั้ง มันเริ่มมาจากหนูค่ะ หนูไปเสพก่อน น้องก็เลยตาม มันหนักขึ้นเรื่อยๆ เราก็เลยไปบำบัด แต่มันไม่ทัน มันไม่ หมอเขาช่วยน้องไว้ไม่ได้ น้องก็เลย
หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก็จากลายิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึง เธอจริงๆ หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลายิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆหลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก่อนจากลายิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณต้องพูดทุกคราฉันคิดถึงเธอจริงๆ